เกณฑ์ชะตาในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ พบว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคในช่วงท้ายปัก ซึ่งก่อนหน้าที่จะทำการโคจรย้ายราศีก็โคจรอยู่ในเรือนการเงิน เป็นเรือนของดาวพุธได้พระเคราะห์คู่ธาตุน้ำ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ วาสนา และเรื่องต่างๆ ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนเข้ารับชม กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้ ให้กับเพื่อนชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือคนที่คุณรักให้ได้รับชมด้วยนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพระเคราะห์อยู่ สาม ดวงที่ทำการโคจรย้ายราศี ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ และพระเกตุ พระเคราะห์ทั้งสามดวงนี้ล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลโดยตรงต่อชาวลัคนาราศีพฤษภ ในฐานะที่ดาวศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด และดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ลัคนา ส่วนพระเกตุถือว่าโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนของดาวอาทิตย์เช่นกัน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีจากตำแหน่งมหาอุดที่อยู่ในเรือนวินาศเข้ามาทับลัคนา กุมกับดาวมฤตยูที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งดาวมฤตยูถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ดาวอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่หมายถึงเรื่องของที่อยู่อาศัย ถือเป็นช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะที่ครอบครองอยู่ เกณฑ์ชะตาจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมต่อเติมอสังหาริมทรัพย์ที่ชำรุด การซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอันใหม่เข้ามาไว้ภายในบ้าน ในพื้นชะตากำเนิดของบางคนที่มีดาวอาทิตย์ซึ่งควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัย โคจรทำมุมโดยตรงกับดาวมฤตยูที่กำลังโคจรอยู่บนท้องฟ้าขณะนี้ ถือว่ามีโอกาสที่จะโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยเลยทีเดียว ดาวอาทิตย์นี้ยังหมายถึงเรื่องของญาติพี่น้องอีกด้วย เมื่อโคจรมากุมกับดาวมฤตยู เป็นช่วงที่ต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพของคนภายในบ้านหรือญาติพี่น้องให้ดี ด้วยดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของความร้อน จึงทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีอารมณ์ร้อนผิดปกติ นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนกระทั่งถึงท้ายปัก เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังอารมณ์ควบคุมสติให้ดี ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสจับต้องหรือการทำงานที่เกี่ยวกับของร้อน ถ้าจำเป็นจริงๆก็ควรจะเพิ่มความระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรทับลัคนาอยู่นี้ เป็นช่วงที่ถือว่าจะได้อัปเกรดวิถีชีวิตของตนเอง โดยเฉพาะความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน เพราะดาวอาทิตย์เมื่อย้ายมาทับลัคนาแล้ว ทำมุมจตุโกณกับดาวเสาร์ ซึ่งกำลังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานที่เข้าหลักองค์เกณฑ์ เป็นชนิดขององค์เกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะทศเกณฑ์นั่นเอง กล่าวคือหากลัคนาของใครตกอยู่ภายใต้ราศีซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์สี่เท้า มีพระเคราะห์ดวงใดก็ตามที่โคจรเข้าสู่เรือนที่สิบหรือเรือนกัมมะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นชะตากำเนิดณขณะที่เกิด หรือเป็นดาวจรที่กำลังโคจรอยู่บนท้องฟ้าขณะนี้ ก็ถือว่าพระเคราะห์ดวงนั้นจะให้คุณกับดวงชะตา ในที่นี้ดาวเสาร์ได้โคจรอยู่ในภพที่สิบของลัคนาชาวราศีพฤษภที่มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปวัว และได้ทำมุมจตุโกณถึงดาวอาทิตย์ ในทางโหราศาสตร์ไทย ถือว่าพระเคราะห์ทั้งคู่นี้มีความสัมพันธ์กันในฐานะเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟ แสดงถึงความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้า เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ตั้งเป้าหมายไว้ ถือว่าจะประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ถือว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยหรือมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้าง ตามความหมายที่ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับของฝากของขวัญของที่ระลึกหรือของมีค่าแทนใจจากคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงาน ถึงแม้ว่าเรื่องของหน้าที่การงานจะมีความเจริญก้าวหน้า สำหรับคนที่ทำงานประจำจะมีข่าวดีหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่ามีโอกาสจะขยับขยายธุรกิจของตนเอง ในฐานะที่พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยตรง กำลังโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค กุมกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หมายถึงโชคลาภ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ ถือว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ พยายามอย่าใช้เม็ดเงินเป็นตัวนำ หรือใช้เงินเป็นปัจจัยในการนำหน้าเพื่อให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระที่หมายถึงเรื่องของการเงิน และทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนการงาน พระเคราะห์ทั้งคู่นี้ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู ส่วนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนหรือการหารายได้ ก็คือดาวพุธกำลังโคจรอยู่ในเรือนวินาศกุมกับพระราหู เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูอีกคู่หนึ่ง และคู่นี้ถือว่าดาวการเงินโคจรกุมอยู่กับดาวการงานเป็นคู่ศัตรูกันโดยตรงอีกด้วย ตลอดทั้งปักนี้พระเคราะห์ทั้งคู่โคจรกุมกันอยู่ตลอด เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูด การตกปากรับคำ การเซ็นสัญญา การค้ำประกัน หรือการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารหรือตัวอักษรใดๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ จะมีผลกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องการเงิน หรืออาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องของคดีความในภายหลังได้ เพราะดาวพฤหัสบดีที่เป็นตัวแทนของระเบียบกฎเกณฑ์หรือข้อกฎหมาย ก็กำลังโคจรหลบมุมอยู่ในเรือนวินาศ แล้วก็ยังถือว่าโคจรกุมกับพระเคราะห์ทั้งคู่คือดาวพุธและพระราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันด้วย ในระยะนี้หากใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลย หรือกำลังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานก็ตาม ในส่วนท้ายคลิปนี้ อาจารย์จะแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวกับหมวดของพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว ทำให้ดวงชะตาเข้มแข็ง มีกำลังต้านทานต่อสิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลาตีสองสี่สิบหกนาที พระเกศก็จะได้ทำการโคจรย้ายจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนพันธุ หมายถึงที่อยู่อาศัยของชาวลัคนาราศีพฤษภ โดยพระเกศนี้เองถือว่าเป็นตัวแทนของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดาประจำตัว ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนพันธุ และอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ที่กำลังกุมลัคนาอยู่ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของเราโดยตรงหากได้ทำบุญสร้างกุศลครั้งใดแล้ว ก็จงอย่าได้ลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นการถวายท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลรักษายังสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ หรือที่ทำงานที่เราคุ้นเคย ถ้าได้ทำเป็นประจำถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะดาวอาทิตย์ที่กำลังโคจรทับลัคนาอยู่ ถือว่าโคจรอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ และดาวศุกร์กำลังโคจรอยู่ในเรือนการเงิน เป็นเรือนของดาวพุธได้คู่ธาตุน้ำ โดยชาวลัคนาราศีพฤษภมีลัคนาตั้งอยู่ในราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นจึงสามารถเข้ากันได้ และช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมวาสนาบารมีและการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภให้ดีขึ้น จนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชค เป็นเรือนสหัชชะ ไปกุมอยู่กับดาวอังคาร ได้พระเคราะห์คู่มิตร มีโอกาสที่จะบังเกิดโชคลาภจากมิตรสหายหรือคนรอบข้าง หรือถ้าหากจะทำธุรกิจธุรกรรมใดๆ เพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวจะเป็นคนช่วยเหลือสนับสนุนให้เกิดความคล่องตัว มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคม ดาวอังคารได้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งนิจ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำให้ดาวอังคารโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลัง ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่ต้องระมัดระวังอารมณ์ที่จะหงุดหงิดโมโหง่าย การสื่อสารการเจรจาต่างๆจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเจ้าชะตาลัคนาราศีพฤษภเอง มีดาวอาทิตย์ที่โคจรกุมอยู่ที่ลัคนาอยู่ อย่างที่อาจารย์ได้เตือนไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าให้ระมัดระวังอารมณ์ร้อนๆของตนเองไว้ โดยธรรมชาติของชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีธาตุดิน ก็ไม่ค่อยจะแสดงอารมณ์อะไรออกมามากมายสักเท่าไหร่ แต่ด้วยอำนาจอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าขณะนี้ เป็นตัวส่งเสริมทำให้อารมณ์ต่างๆที่เคยถูกกดดันมาก่อน ประทุขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ก็ถือว่าอิทธิพลร้ายต่างๆ จะทุเลาเบาบางลงไปเป็นอย่างมาก เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวแห่งความรัก ได้พระเคราะห์คู่มิตร เป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งคู่จะสามารถพูดคุยกันได้ด้วยเหตุและผล จะปราณีประนอมและเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คนที่กำลังโสดไร้คู่ มีโอกาสจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ เพราะพระเคราะห์ทั้งคู่นี้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ อาจจะมีการแนะนำจากเพื่อนฝูง หรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรักกันได้ ตลอดช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่ามีพระเคราะห์อยู่สามดวงที่โคจรอยู่ในภพทุสถานะ ก็คือเรือนวินาศ เป็นการโคจรหลบมุมอาจจะทำให้อ่อนแรงอ่อนกำลังลงไป ในขณะที่ดาวมฤตยูก็กำลังโคจรทับลัคนาของชาวราศีพฤษภอีกด้วย การเสริมกำลังตามหลักของโหราศาสตร์ไทย ให้ดวงชะตามีความเข้มแข็ง ก็มักจะทำบุญในหมวดที่เกี่ยวกับพระเคราะห์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของลัคนานั้นๆ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้แก่ดาวศุกร์นั่นเอง การทำบุญในหมวดนี้ก็จะได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน ยี่สิบเอ็ด รูป ซึ่งเป็นกำลังของพระศุกร์ อาหารหรือน้ำที่ใส่บาตรนั้นควรจะมีรสหวานเป็นตัวนำ การรำลึกนึกถึงพระปางรำพึง ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระศุกร์ในทางโหราศาสตร์ไทย การปลดปล่อยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกเข่นฆ่าให้รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานและความตาย การทำบุญกับเด็กกำพร้า คนชรา คนพิการหรือผู้ป่วยที่ยากไร้ การทำบุญที่อาจารย์ได้แนะนำไปแล้วนี้ สามารถเลือกทำได้ตามความเหมาะสมโดยเฉพาะทุนทรัพย์ของแต่ละคน ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มักจะให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เมื่อได้ทำแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว พระศุกร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์ประจำลัคนาราศีเกิด บุพการีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ แล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสาม รับรู้รับทราบเป็นพยานในบุญครั้งนี้ บุญกุศลใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้สร้างสั่งสมไว้ดีแล้วนะครับ ขอให้บุญทั้งหลายเหล่านั้นจงมาส่งผลให้กับทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตราย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย กระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของอาจารย์ณกร ด้วยการเป็นเจ้าของครอบครองสะเก็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า และได้รับการพิสูจน์จากทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า เกิดจากการพุ่งชนโดยอุกกาบาตกับผิวโลก แล้วทำให้วัตถุธาตุโดยรอบเกิดการหลอมละลาย พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วร่วงหล่นกลับลงมายังผิวโลกกลายเป็นสะเก็ดดาว ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป เช่น มณีหยาดฟ้า คำดิบ มหานิล ขวานฟ้า พลอยจันทคาต หรือข้าวจี่พระฤาษี สะเก็ดดาวถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปในหลากหลายวัฒนธรรม ทั้งทางซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออก ความเชื่อเกี่ยวกับพลังงานของสะเก็ดดาว ถือว่าใครที่มีวาสนาได้ครอบครอง จะมีส่วนในการดึงดูดสิริมงคลและโชคลาภเข้าหาตัว อีกทั้งยังป้องกันอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลหรือพลังลบทั้งหลายออกจากตัวได้อีกด้วย สะเก็ดดาวที่ได้รับจากอาจารย์ณกร ถือว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาจากธรรมชาติ ความเชื่อเกี่ยวกับพลังของสะเก็ดดาวและข้อมูลรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถเข้าอ่านในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป หรือจะติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ ส่วนคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีอื่นๆในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อาจารย์ก็จะได้ทยอยทำและลงในช่องของอาจารย์ณกร สามารถเข้าเลือกรับชมราศีของตนเองหรือจะดูให้กับคนที่คุณรัก หรือจะกดจาก เพลย์ลิสต์ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ